Education of us.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดเกตุมณีศรีวรารามอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนวิชาดนตรีกับครูจักริน ส่วนเนื้อหาสาระความรู้ในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สอนให้รู้ดูและจำนำไปใช้ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้ทำผังมโนทัศน์หรือแผนผังความคิด Mind Mapping เนี่ยเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบดนตรีเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักว่าองค์ประกอบดนตรีที่เราได้ทำไปนั้นนะมันมีองค์ประกอบดนตรีอะไรบ้าง เริ่มจากองค์ประกอบดนตรีไทยเลยนะครับ ในส่วนขององค์ประกอบดนตรีไทยเนี่ยก็จะประกอบด้วยกันเจ็ดอย่างด้วยกันนะครับ เรามาดูทีละอันว่าเจ็ดอย่างนี้มีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเนี่ยเรื่องของเสียงเขาบอกว่าเสียงในทางดนตรีไทยเนี่ยหมายถึงเสียงที่เกิดจากการดีด การสี การตี แล้วก็การเป่า การขับร้อง หรือวิธีอื่นๆ ลักษณะความแตกต่างของเสียงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของเสียงอีกสี่อย่างด้วยกันนะครับ องค์ประกอบที่ว่าสี่อย่างนี้ก็คือระดับเสียง ความสั้นยาวของเสียง ความเข้มของเสียง คุณภาพของเสียง ต่อไปองค์ประกอบดนตรีไทยในหัวข้อที่สองเนี่ยคือเรื่องของจังหวะ ตามศาสตร์ของดนตรีที่ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าจังหวะเนี่ยหมายถึงการแบ่งส่วนของทำนองเพลงที่ดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอ แบ่งออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน จังหวะในดนตรีไทยสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือจังหวะสามัญ จังหวะฉิ่ง แล้วก็จังหวะหน้าทับนั่นเองนะครับ ต่อไปองค์ประกอบดนตรีไทยในหัวข้อที่สามเนี่ยคือเรื่องของทำนอง ทำนองเนี่ยหมายถึงเสียงสูงๆต่ำๆเรียงสลับกันไปทำนองเพลงไทยเกิดจากการนำเสียงต่างๆที่เกิดจากการบรรเลงเครื่องดนตรีไทยมาเรียบเรียงเข้าด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยสองส่วนสำคัญใหญ่ๆเนี่ยได้แก่ อันที่หนึ่งคือทำนองหลักหรือลูกฆ้อง อันที่สองคือทำนองตกแต่งหรือแปรทำนองนั่นเองนะครับ องค์ประกอบดนตรีไทยในหัวข้อที่สี่คือเรื่องของพื้นผิวของดนตรี เขาบอกว่าพื้นผิวของดนตรีเนี่ยหมายถึงเสียงที่เกิดจากแนวทำนองหลายๆแนวมาผสมกัน มีทั้งทำนองในแนวตั้งแล้วก็ทำนองในแนวแนวนอน ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆได้แก่พื้นผิวแบบทำนองเดียว แล้วก็พื้นผิวแบบ heterophony นั่นเองนะครับ ต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับว่า heterophony เนี่ยหมายถึงอะไร heterophony หมายถึงการบรรเลงหรือการร้องเนี่ยตั้งแต่สองเสียงหรือสองคนขึ้นไป คือการประสานเสียงนั่นเองนะครับ ต่อไปองค์ประกอบดนตรีไทยในหัวข้อที่ห้าก็คือการประสานเสียง การประสานเสียงเนี่ยหมายถึงระดับเสียงตั้งแต่สองเสียงขึ้นไปที่ร้องหรือเล่นในขณะเดียวกัน คือเล่นแล้วก็ร้องไปพร้อมๆกัน หรือว่าเล่นไปด้วยร้องไปด้วยก็ได้นะครับ ลักษณะของการประสานเสียงเนี่ยมีอยู่ด้วยกันหลายลักษณะ ในดนตรีไทยเนี่ยมีลักษณะการประสานเสียงในแนวนอนที่เรียกว่า ฮีเทโรโฟนีนะครับเมื่อกี้นี้ ซึ่งเกิดจากการแปลทางของทำนองหลัก แปลจากทำนองหลัก ลักษณะวิธีการประสานเสียงของดนตรีไทยเนี่ยมี สาม อย่าง อันที่หนึ่งคือการประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดกัน อันที่สองคือการประสานเสียงในเครื่องดนตรีชนิดเดียวกัน อันที่สามคือการประสานเสียงโดยการทำทางก็คือการนำเอาดึงเอาลักษณะเด่นหรือเอกลักษณ์พิเศษของเครื่องดนตรีที่เราเล่นแต่ละชนิดเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยลักษณะเด่นของเขาเนี่ยมาบรรเลงร่วมกัน แต่ละเครื่องแต่ละชนิดเนี่ยก็มีลักษณะการเล่นแล้วก็เอกลักษณ์ของเสียงเนี่ยไม่เหมือนกัน เอาเอกลักษณ์ของแต่ละเครื่องเนี่ยมา บรรเลงร่วมกันมาเล่นไปพร้อมกันเนี่ยคือการประสานเสียงโดยการทำทางนั่นเองนะครับ ต่อไปองค์ประกอบดนตรีไทยในหัวข้อที่หกเนี่ยคือเรื่องสีสันของเสียงนั่นเองนะครับ สีสันของเสียงเนี่ยหมายถึงคุณลักษณะของเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่าง อันตัวอย่างเช่นวิธีการบรรเลง วัสดุที่ใช้ทำเครื่องดนตรี ลักษณะและรูปร่างรูปทรงความสั้นยาวของเครื่องดนตรีก็เช่นกันทำให้เสียงและสีสันของเสียงเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ต่อไปองค์ประกอบดนตรีไทยในหัวข้อที่เจ็ดเนี่ยคือเรื่องของรูปแบบหรือคีตลักษณ์ หมายถึงลักษณะรูปแบบหรือลักษณะโครงสร้างของเพลงไทย ซึ่งมีรูปแบบใหญ่ๆเนี่ยสามแบบด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งคือเที่ยวร้องหรือทางร้อง อันที่สองคือเที่ยวเก็บหรือทางเครื่อง อันที่สามคือลีลาของเพลง ต่อไปเป็นกิจกรรมฝึกฝนดนตรีนะครับ ครูมีเพลงให้นักเรียนฟังหนึ่งเพลง แล้วก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ย เอามาวิเคราะห์ โดยการนำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปแล้วเนี่ยมาวิเคราะห์เพลงว่าเพลงนี้ มีคุณภาพของเสียงเป็นอย่างไร คุณภาพของจังหวะเป็นอย่างไร คุณภาพของทำนองเป็นอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์มาจากใบงานที่กำหนดให้ต่อไปนี้ครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเอาเป็นว่าเราไปฟังกันดีกว่าว่าเพลงนี้มีชื่อเพลงแล้วก็มีเสียงเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับความรู้ในวันนี้ที่ได้ไปไม่มากก็น้อยนะครับครูเชื่อว่านักเรียนของครูเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในวันนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในอนาคตเพื่อที่จะไปต่อยอดความรู้ในการเรียนในชั้นคลาสที่มันสูงๆขึ้นไปได้นะครับสัปดาห์หน้าจะมีเนื้อหาสาระความรู้เป็นอย่างไรจะพานักเรียนไปเปิดหูเปิดตาเปิดใจที่ไหนนั้นเอาเป็นว่าขออุบไว้ก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Education of us.